มีแต่หน่วยน้อยๆ อ่อนๆ แหมพี่น้องเบิ่ง มาเด้อ แก้ง่วงยามบ่ายนำกัน บักขามอ่อนพี่น้อง หน่วยน้อยๆ อ่อนๆ เปรี้ยวปาก แจ่ว แจ่วปลาร้า ส้ม มะขามอ่อนแก้ง่วงจ้ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ มีแฮงหลายจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มะขามอ่อน แก้ง่วงยามบ่าย มะขามอ่อนแก้ง่วงยามบ่ายจ้ะ มีแต่หน่วยน้อยๆ อ่อนๆ แหมพี่น้องเบิ่ง มาเด้อ แก้ง่วงยามบ่ายนำกัน พุ้นล่ะ มีแต่หน่วยอ่อนๆ พอดีแหม บ่ส้มแฮง บ่ส้มแฮงแล้วกะจั่งใด๋ แซ่บ คันตำคือสิแซ่บ บ่มีเวลาตำ จิ้มแจ่วก็แซ่บคือกัน หน่อยๆ อ่ะ เนี่ย แซ่บ มันตำคือสิแซ่บอะ มะขามอ่อน แล้วเบิ่งน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้าจ้ะ น้ำจิ้มปลาร้าเฮ็ดเอง มาเด้อ มากินนำกัน แก้ง่วงยามบ่ายจ้ะ แก้ง่วงยามบ่าย มันจะหน่วยอ่อนๆ หน่อยๆ แหม แต่สะออนคัก แต่หน่วยน้อยๆ อ่อนๆ พุ้น เมื่อเช้าขี่รถผ่านอยู่ตลาด เลยสอยมา เอาไว้กินแก้ง่วงยามบ่าย บ้านอยู่ติดถนนจ้า ก็สิมีเสียงเขาเจ้าเว้า แล้วก็เสียงรถจักหน่อยเด้อจ้า บ่ว่ากันจ้า เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ต่างคนต่างทำหน้าที่เจ้าของไปจ้า บ่ว่ากัน เอ้ย แจ่วปลาร้าเฮ็ดเองพี่น้องพุ้น ว่าสิเฮ็ดเหนียวกว่านี้ล่ะ แต่ว่าคันเหนียวหลายกะบ่แซ่บ ห่าเทื่ออยากคลุกๆ กิน แต่หน่วยอ่อนๆ หน่วยอ่อนๆ เดี๋ยวเบรกไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้ะ คลิปมันสิยาวโพด เดี๋ยวไปนั่งกินต่อผู้เดียว สวัสดีจ้า